แต่ปลายเท้า เสียงรองเท้าย่ำกับพื้นคอนกรีต ทำให้ทุกก้าวกลายเป็นเสียงดังราวกับตะโกนในโบสถ์ร้าง อากาศเย็นเยือกไร้ลม แต่กลับได้กลิ่นบางอย่าง เหม็นอับคล้ายกับท่าเปียกที่ขึ้นรา เจือด้วยกลิ่นเลือดเก่า ที่ฝังลึกในผนัง ทั้งสองเริ่มไลฟ์พอดแคสต์ผ่านไมโครโฟนไร้สายที่ติดไว้ ตอนนี้เราอยู่ในโถงชั้นหนึ่งครับ เต้พูด บริเวณนี้มีข่าวลือว่าเคยเป็นห้องฉุกเฉิน มีเคสคนไข้ที่มาแล้วไม่เคยได้ออกไปอีกเลย เมื่อกี้คุณได้ยินเสียงเหมือนขูดผนังไหม มินพูดขึ้นทันทีหลังจากจบประโยคของเต้ ทั้งคู่หยุดนิ่งในทันที เสียงขูดคลืดคลาดเบาๆดังมาจากชั้นบน เหมือนอะไรบางอย่างกำลังคลานบนฝ้าเพดาน แต่มันเร็วเกินกว่าจะเป็นสัตว์ ไม่ใช่แมวไม่ใช่หนู มันมีน้ำหนัก เสียงคลืดลากยาวแต่เป็นจังหวะ คล้ายมือที่กวาดผ่านรอยแผล ไปดูกัน มิ้นเอ่ยก่อน จะไม่รอคำตอบแล้วก้าวขึ้นบันไดเหล็กสนิมที่ดังเอียดๆในทุกย่างก้าว เต้กลืนน้ำลายตามอย่างเงียบๆ ชั้นสองไม่มีอะไรนอกจากเตียงเข็นเก่าๆ กระจัด